งน่ะเคสใหม่ของ
เอออันนั้นนะ
อ่าชื่อแก้วอะเด้
เออ
ไอ้แก้วอ่ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นอยู่ไสน่ะ
อยู่พุ่นแล้วอยู่บ้านพุ่น อยู่บ้านเขา อยู่ตรงหน้านี้ เอออยู่ทางหน้าวันนี้เขาเลยย้ายไปไปอยู่อยู่พุ่นเขาเขาให้เขาอยู่ในเลย
เออ ตอนนี้อยู่ไสตอนนี้น่ะ
อันนี้อยู่บ้านไหนพุ่น
อ่าบ่ได้ว่าซั่นก็ไปหาก็ไปได้บ่รถใหญ่น่ะ
ได้แล้วมันทางโค้ง
ฮะ
ทางโค้ง
ทางโค้งแบบใด
ทางโค้งแล้วเขาจะไปพุ่นเขาจะชุมกับบ้านเขาอันบ้านมันพวกลูกเขาไปหาเอาไว้ชุดก่อนนั่นเลย
อ่า
ว่านั่นแหละ เขาว่าไปเขาอยู่ในทุ่งนานี่แค่นั้น ก็มีแต่บ่ยากแล้วว่าซั่นก็เฮาก็ สั่งเอาโทรเอาแล้วให้เขาออกมาพี่
อื
เอามาเว้าอยู่พี่
ม
รถเฮาไปนี่มันสบาย
บ่
อืมเออ
เป็นได้ครอบครัวเพิ่นน่ะคือว่าซั่นคือยังบ่ทันได้รู้
เออ เออ พวกอันพอไปเลยกับบ่าวนั่นกินหา
ไปเออๆว่าซั่นว่าสิไป
บ่าวยังบ่าวบ้านแกฮะอืม
อยู่มื้อนี้น่ะนี่เด้ซื้อ ซื้อสังกะสีกับเตียงนี่เด้มานี่น่ะ
อืม
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้น่ะ อ่าสังกะสีกับเตียงน่ะคือสิไปบ่ฮอดหรอกมื้อนี้ก็ได้คือสิ
บุญยังไปปล่อยพาไปแล้ว
เอาลงไว้
ไปพูดแล้วเขาก็โทรให้เขามาพี่ โทรใส่พ่อบ้านนะพ่อบ้าน
บ่เพื่อฮอดมันจะมันค่ำก่อนนะ
เออคำบ่ได้บ่ไปดอกมือไม่ไปคนเดียว บุญยังไปรถไปนำโดย
อ่าเอาบ่ตู้ขนมเด้อ อ่า ขนมอยู่ในห้างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ซื้อมาต้อน
โดยโดย
อืม อันนี้เรียบร้อยตัวนี้สร้างมาจากคนมื้อนี่
จากสามสามคนว่ะ แต่สองสี่
เรียบร้อยหกขวด
สี่คน
อืม เอาไปยายให้เพิ่นนำ
โดย
อืม อันนี้ไปโคมมื้อนี่บ่ตู้ซื้อมาให้น้องใส่พลเด้อนี่เด้อ
นะ โดยโดย
น้องเอาแก้วมาเบิ่งอยู่ห่า
อืม
ว่าบ่มีไฟโคม
อืม
อ่า
ผมตัวก็ไม่หักทรายเขาไป
มันเป็น C C แอล
ตัดทิ้ง
อีดี นี่แหละพี่น้องเนาะนี่ นี่โอ้มันมีอยู่สองกัก ประกอบเข้าไป ตัวนี้สายสากแบต
ฮะ คือมีเลขแบบนี้
ใช้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ทางบ่แสนขึ้นมาฮอด บ้านลุงโจยแล้วเนาะ เดินทางเพื่อขึ้นมาฮอดพี่น้องเอ้ย จนค่ำเนาะพอดี
ไปน้อยเชื่อมกันมาทางที่ก็
เวลาเวลาตอนนี้ก็สามโมงเกือบสี่โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าโธ่ มื้อนี้ก็เดินทางขึ้นมาคนเดียวพี่น้องเอ้ย มาบุญเผยเพิ่นไปปลูกมันเนาะเพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกเพิ่นก็เลย ไปเสียบมันปลูกมันไว้จักมื้อสองมื้อว่าซั่น ก็เลยบ่ได้ขึ้นมานำกันมื้อนี้เนาะ เพราะว่าฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเราต้อง ผู้ใดมีมันมีหยังก็ต้องได้ไปปลูกไว้ซะก่อนเนาะมีไร่มีสวนครับพี่น้องเอ้ย เนาะ เอ้ยสบายดีเด้อประตูเด้อ
เออสวัสดี
โอ้เนาะ
เฮ็ดที่ช่าง
งามคือเก่าเนาะ
โน่น ง่ายกว่าเก่าเลย
ใหญ่กว่าเก่าอีกว่านี่แม่นบ่
โน่น อืม
เอ
กว่าเก่าตอนสี่สิบคู่อยู่ในสี่สิบสอง
อ ใหญ่กว่าเก่าอีกว่านี่เนาะ
อืม อืม
อืม
แช่ไว้ทันเวลาคืนเฮ็ดให้แล้วตัวตัวนี้ก็ มาก็แช่ไว้นะ
อืม
เฮ็ดอัน สามสี่หน่วยหรือหรือได้ไว้บ่เออไว้ที่ยิ้ม
บ่ถ้าเฮ็ดแล้วพู้นแล้ว บ่ได้ฟ้าวดอกเพิ่นมีใช้อยู่ ถ้าว่าสิได้เข้าไป มื้อนี้ว่าสิเข้าไปอยู่มื้อนี้ มันหากมันค่ำก่อนแหละคือสิบ่ได้เข้าไปดอก
อืม
เพื่อว่าเพื่อไปฮอดมันก็สิค่ำก่อนเด้นี่เนาะ
โอ้ยทำทำนะ
ประตูว่าสิถามเคสอันนั้นนะอยู่บ้านนาทองน่ะเคสใหม่ของ
เอออันนั้นนะ
อ่าชื่อแก้วอะเด้
เออ
ไอ้แก้วอ่ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นอยู่ไสน่ะ
อยู่พุ่นแล้วอยู่บ้านพุ่น อยู่บ้านเขา อยู่ทางหน้านี้ เอออยู่ทางหน้าวันนี้เขาเลยย้ายไปไปอยู่อยู่พุ่นเขาเขาให้เขาอยู่ในเลย
เออ ตอนนี้อยู่ไสตอนนี้น่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านไหนพุ่น
อ่าบ่ได้ว่าสิเข้าไปหาก็ไปได้บ่รถใหญ่น่ะ
ได้แล้วมันทางโค้ง
ฮะ
ทางโค้ง
ทางโค้งแบบใด
ทางโค้งแล้วเขาจะไปพุ่นเขาจะชุมกับบ้านเขาอันบ้านมันพวกลูกเขาไปหาเอาไว้ชุดก่อนนั่นเลย
อ่า
ว่านั่นแหละ เขาว่าไปเขาอยู่ในทุ่งนานี่แค่นั้น ก็มีแต่บ่ยากแล้วว่าซั่นก็เฮาก็ สั่งเอาโทรเอาแล้วให้เขาออกมาพี่
อื
ออกมาเว้าอยู่พี่
ม
รถเฮาไปนี่มันสบาย
บ่
อืมเออ
เป็นได้ครอบครัวเพิ่นน่ะคือว่าซั่นคือยังบ่ทันได้รู้
เออก็คือมา เออ พวกอันพอไปเลยกับบ่าวนั่นกินหา
ไผ
บ่าวยังบ่าวบ่าวเจ้าหาผู้ยอกกับลูกเลยเลยเห็นเด้ ขี่รถจักรไปเห็นบ่เลยเมื่อผู้กิน
อ๋อ บ่าวคำไผบ่
เออบ่าวกระไผ
เห็นแล้วเมื่ออยู่กินนี่
เออ
สวนทางกันอยู่
ไปแล้วก็เขาว่าใช่ ว่าอยู่บ้านไหนพุ่นโอ้ยบอกไปกลับกับบ้านไหน
ประตูก็ไปบ่
เออพอแล้วไปนำเพื่อน
อ่า อ่าๆว่าสิว่าสิไป
โอ้ย อืม
อยู่มื้อนี้น่ะนี่เด้ซื้อ ซื้อสังกะสีกับเตียงนี่เด้มานี่น่ะ
อืม
นี่พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้น่ะ อ่าสังกะสีกับเตียงคือสิไปบ่ฮอดหรอกมื้อนี้ก็ได้คือสิได้
บุญยังไปพอพาไปแล้ว
เอาลงไว้
ไปพูดแล้วเขาก็โทรให้เขามาพี่ โทรใช้พ่อบ้านนะพ่อบ้าน
บ่เพื่อฮอดมันจะมันค่ำก่อนนะ
เออคำบ่ได้บ่ไปดอกมือไม่ไปคนเดียวเลย บุญยังไปรู้ว่าพอจะไปนำแล้ว จะพอจะโทรใส่ให้เขาออกมาเอามาพี่ ให้มาเว่ากันอยู่ทุ่งนาอยู่เชียงนาพี่
อืมเพิ่นอยู่เถียงนาเพิ่นบ่ได้มีหม้องอยู่บ่ซะ
พอเออ <coughs> บ่มีคนอยู่แล้วตอนนี้อยู่นำเขา
เพิ่นอยู่นาไผซะ
อยู่นำหน้าระเบาพอเลยพอระเบาพอตายค่ะ
อื
อยู่นั้น
ม
กินข้าวเขานั้น
อืม
พ่อแม่ตายแต่หึงแล้วพ่อแม่
มื้อนี้ก็ ตอนแรกว่าสิมาทันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าพอว่าซั่น อ่าออกมาสวยแน่แล้วก็ครับ ลงไปซื้อเตียงอยู่สวรรค์พุ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย มันก็เลยไกลแน่ เพื่อกลับไปกลับมารถค่ำก่อน เพื่อแวะซื้อหั้นซื้อนี่ค่ำเนาะบ่ทัน้
โอ
บ่ได้เตรียมเครื่องนอนมาซ้ำ
เออ
เดี๋ยวเสื้อตัวเก่าได้มื้อนี่ก็
<laughs>
<laughs> เอาบ่ได้เตรียมเครื่องนอนมาสิบ่ได้ว่าสินอนได้บ่ตุ
โดย
บ่ได้ว่าสินอนแล้วบัดว่า
เออ
มันมันมาบ่ทันเนาะก็เลยสินอนที่เก่าแล้วบัดนี้
พอก็มีแต่ช่วงเชื้อเก่าหมด
เออ
บอกก็ได้
บ่กี้ว่ากี้ว่ามันสิมาทันว่ามื้อนี้ เพื่อแวะหั้นแวะนี่ข้าง ซื้อหั้นซื้อนี่ค่ำมาซื่อ
เออ ถึงโยว่าว่าว่าพูดว่า
บ่ทัน
ลูกในลูกสวรรค์ว่าเอาแหละ
อืมเนี่ยไปซื้อเตียงนี่แหละนี่
เออ
เตียงก็บ่ได้ซ้ำสองอัน
เออ
ว่าสิซื้อสองอันบัดไล่อัน เออเอาพี่น้องเอ้ยเนาะอัน
แต่พ้น
อันนี้ก็ เตียงนี่ก็ว่าสิซื้อสองหน่วยแต่มันยังยังเหลือแต่หน่วยเดียวนี่แหละเนาะว่าสิเอาไปคือของตู้โจยนี่แหละแต่ว่า มันมันมีตัวนี้อะนะก็เลยมันมีแต่ตัวเดียวนี่ก็เลยเอาแต่ตัวเดียวนี่เนาะ สี่แสนเศร้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เวลาไปรู้สักทีไม่เปิดเพลงได้
หน่วยหนึงอ่ะ อ่า ก็เอานั่นอยู่พี่น้องเอ้ย
สั่งเนี่ยนี่ก็
เนาะ สังกะสีสิบแปดแผ่น ประตูสิฝากไว้นี่ก่อนเด้อ
โดย
มื้อเช้าว่าฉันสิแก้ไป
เออ
สิเข้ามาใหม่
พอจะพาไปแล้ว
อ่า โอ้มัน
เจ้า
อ่า
ก็แล้ว
ให้สร้างมันไปเฮาไสมื้อนี่
เออละเพื่อนหันละ
มันโบกบ่
เออ
โบกทางในบ่
โดย
เออเบิ่งเบิ่ง
เพื่ออะไรใครหน่อยเพื่อจะ
เอาอ่าเครื่องดื่มไปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ
คนข้าวดูว่า
เอาพี่น้องเนาะ ที่ซื้ออ่านี่แหละ เครื่องดื่มพี่น้องเนาะเครื่องดื่มกับขนมซื้อเครื่องดื่มกับขนมอยู่ในห้างเจ้าของเองนี่แหละพี่น้องมาฝากมาต้อน ทั้งสร้างเพิ่น
เงินพูดว่าว่า
เรียบร้อย
ว่าบุญแลนไอ้ไอ้จังมองไฟบ่าวบ่าวแสนว่าโอ้ยเมื่อสมมุติแล้วว่า
อืม
พอว่าเมื่อบ่าวแสนแล้วว่า
<laughs> อ่าเอาบ่ตู้ขนมเด้อ
โดย
อ่า ขนมอยู่ในห้างนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ซื้อมาต้อน
โดยโดย
อืม อันนี้เรียบร้อยตัวนี้สร้างมาจากคนมื้อนี่
จากสามสามคนว่ะ แต่สองสี่
เรียบร้อยหกขวด
สี่คน
อืม เอาไปยายให้เพิ่นนำ
โดย
อ่า อันนี้ไปโคมมื้อนี่ประตูซื้อมาให้น้องใส่พลเด้อนี่เด้อ
นะ โดยโดย
น้องเอาแก้วมาเบิ่งอยู่ห่า
อืม
ว่าบ่มีไฟโคม
อืม
อ่า
โคมตัวก็ไม่หักทรายเขาไป ตัดถิ่มตัดช่างทึกอยู่
อ่า เอ่อใช้ทางน้องใส่พลเพิ่นไปทางใดล่ะ
โคมมัน เพื่อนใส่พ้น
อ่า
เลยโคมเลย
ไป
นะ
เออไปหาก้านแมลงเนี่ยเนาะ
อืม
นี่ดิ นี่ซื้อโคม นี่โคมแบบสองแสนสี่บ่ได้นี่
อันนี้ล่ะ
เออ
อืม
เออ
อืม อืม
<laughs> เออยังเห็นเขาช่างกูน่ะ
อืม นี่เขาตาช้างเนาะ
<laughs> เออ
นายโคมได้
เออ
นะ
อืม
นี่ตำติ๊กเออโคม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาแต่ไส
อืม ประกาศคือนี่บ่พอบ่ยัก
ไปก้านนี่แหละ
เออบ่พอได้มันน้ำบ่มี
อ่า ก้านกะตอนตอนเพิ่นนอนตอนใดเพิ่นบ่ได้นั่นบ่
โอ้เพิ่นว่าก็มาเว้นล่ะเพิ่นมาก็เว้นล่ะ
ฮะ ก้านกะว่าตอนเว้นกับตอนเช้าแล้วก็มา
เออ
อ่าคืนบ่ได้นอนบ่
ก็คือมันสิแจกไปหากัน
อ่าเอาอย่าเพิ่นดอกประตูให้เพิ่นพักผ่อนซะ
นะ
บ่ต้องเอิ้น อ่านี่เอาไว้ให้น้องใส่ผลเด้อ
โอ้ย
ไปโคมเด้อ
อืม
อ่าไปโคมว่าจะซื้อมาให้ว่าให้สิให้สิไปเลิกกูเก่าแล้วบัดนี้เนาะสิได้นอนบ่ได้บัดนี้กลางคืน
เออ ทางชิบเลยนอนสิ
สิบ่ไปตลอดเลยบ่
อืม
มีพี่โคมมาโดยหัวชอดแจ้งชอดแจ้งกลางเว้นมาโดย
โย่
<laughs> นอนอย่างเดียวบ่ได้เด้เนาะ มันต้อง เฮาไปหาก้านก็ประมาณ อ่า
นี่ก็มา
บ่ายโมงก็มามานอนแล้วก็ ตื่นเช้าก็เออก็จังว่ากันไหมเนาะ บ่แม่นสิว่าไปจน ทอดแจ้งทอดแจ้งแต่มาบ่ได้รับได้นอน พี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ เฮ้ยเป็นยังนี่ โอ้ย
อืม อันนี้อันนี้จะเป็นสายสากพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใกล้ขึ้นบ่
เออสายสากแบบใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณว่า ขอบเจ้า
นี่เขาเจ้าเฮ็ดมาแบบนี้ แบบโอ้แบบเพิ่นเฮ็ดมาแบบใหม่เนาะดิเนาะน่ะ
เออแบบใหม่นี่
เออสากมาแบบนี้บัดนี้ เออ
อืม
นี่สากตัวนี้ตัวนี้ตัวสากเด้อบ่ตู้เด้อ
แล้วชน โดยโดย
อ่าสากตัวนี้ก็แนวใส่ เฮ็ดเป็นอยู่แล้วว่าประกอบเอาเด้อเด้อ
เออเออ
<coughs> มันเป็น C C แอล อี ดี นี่แหละพี่น้องเนาะนี่ นี่โอ้มันมีอยู่สองกัก ประกอบเข้าไป ตัวนี้สายสากแบต
ฮะ คือมีเลขแบบนี้
ใช้ <coughs> โอ้ฟรีหนึ่งแก้วได้นี่
หนึ่งแก้ววะ
<coughs> ฟรีหนึ่งแก้ว
ว่ามันได้หักวดได้ไหวได้
โอ้ เออ เออโฮมไว้
อืมหักวดได้
เออเอาไว้เปลี่ยน อืม เอาอันนี้ก็น่าอยู่ในของอยู่ของต้นนี่ก็เฮากินบ่ได้ซื้อมามื้อนี้
โดย ยาแล้ว
เอาโคมนี่แหละมาให้อันนั้นไปหาอยู่หากินเด้อ
เนาะ ใจลูกหมดใจลาย
อ่า เอาโคมเพราะว่าโคมนี่มันเป็น ส่วนหลายบ้านเฮาใช้แต่แบบนี้เลยพี่น้องเนาะมันจะทน ได้หลายมื้อแต่เพื่อสิเบิดนี่ สองสาม มื้อบ่ได้เพื่อสิเบิด หากผู้ใดก้านหลายก็เบิดไวคือว่าแหละเพราะว่าก้านคืนนึงนี่คุ้มคืนนึง
อืม
เท่าแจ้งเลย
นี่ชายช้างนี่เนาะ
เออ ให้สิให้สิไปเช้าแจ้งเช้าแจ้งแล้วบัดนี้เนาะ
เออ
ให้สิบ่ได้นอนได้บัดนี้กัน
โอ้ยไม่นอนแล้วอืม
<laughs> <coughs> ให้คม ก็ไปหาอยู่หากินแล้วเนาะบ่ายโมงสองโมงก็มา มานอนพักผ่อนแล้วก็ อ่าตื่นตื่นมาแล้วก็ค่ำแล้วก็จังนอนไหม อ่า อ่าเนาะ ให้สร้างเพิ่นครูได้บ่
อืม
ครูได้บ่สร้าง
กูเจอเนาะ
<coughs> แซ่บอยู่บ่
กูกูละกูครับครับ
ขวดมันน่ะเก็บใส่กระสอบไว้ต่างหากเด้อ
โน่
บ่ว่าสิเอาไปทิ่มซะปฏิทิไว้บ่โตเด้อ
อืม
อ่า พี่น้องเอ้ย
คมจะหันชาติเต็มนะครับเยื่องบการฮอน
อ่าอันนี้ก็เอาไปเสียบสากไว้อยู่ห่ะสากตุนไฟไว้ก่อน เพราะว่ามันมันไหม้เด้สากไว้แล้วก็
สักไว้เนาะ
เอ่อตอนแลงก็ถือว่า
เขาสักเสียตัว
เปิดใช้งานเลย
ใช่ตัวเขาสักเนี่ย
อ่าเสียบตัวนี้ก่อนนี่เสียบหัวตัวนี้ก่อน ให้เป็นอยู่บ่ ไอ้ดอกมีไฟฟ้าเจ้าของในบ้านนี่เสียบรถ อ่า
เนาะ
<coughs> บัดนี้มีฟืนมีไฟน่ะเฮ็ดจังไดจังสิมีเงิน อ่าเอาไว้อั่นเสียค่าไฟเพิ่นบาดนี่บ่ตุ
เอาละฮะ รับจ้างเขานี่แหละอ่า
<laughs> เพิ่นชาติแล้วก็ให้น้องสายฝนเพิ่นไปหารับจ้างรับบายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้บาดนี่มา
เออ
เจอจุนในครอบครัวได้บาดนี่ได้
อย่างนี้เนาะ
เออบ่แม่นเสียบไว้ตัวนี้เออเออ
นี่บ่ เออ
เพราะว่า คือเว้าแหละพี่น้องเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ช่วยเราตลอด
โน้จะได้ละ
ตลอดไปได้เราต้องเฮ็ดต้องหาเองเรานำ
อืมมีคงขอบใจแล้วลูกเออ
อันใดที่ว่าเรา
อืม ใช้ลายก็หาเสียลาย
อืม เพราะว่าเราเรายิ่งสิมีภาระเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วบัดนี้
โดย
อ่าเรามีฟืนมีไฟความสะดวกมีความสะดวกก็ต้องเราก็ต้องมี อ่ามีค่าใช้จ่าย
อืม
อ่าที่เพิ่มขึ้นพี่น้องเนาะ เจ้ามีความสะดวกแบบใดก็เจ้าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพราะว่าเรา เราเรา อ่าเสียเพื่อเพื่อว่าให้
อืม
มันสะดวกสบายในการดำรงชีวิตนะ
อืม อือ
บ่ไม่ใช่บ่ซั้นที่
<laughs> เออ
นี่ต้องต้องอันนั้นก่อน ยังบ่ถึกเลยนี่บ่ตุ
เขาเลยล็อกถึงได้หรอก เนี่ย
อืม
ฉลาดนี่คือว่า
อืมมันมีอยู่สามอันเด้อ สายไฟก็บักใหญ่ๆนึงพี่น้องเอ้ย
อืม นี่ เป็นเกาะแบบนี้มันไหมทีนี้ อ่ะรู้ไหม
อืม
มันมีเกาะที่
เฮ็ดเป็นอยู่บ่สายกลางมันจะมีสายกลางฟาดอยู่
กลางถึงกลาง
อ่า
นี่ต้องชน
ทนได้บ่ตัวไอ้โคมนี่น่ะ
เออ
ยิงจนเช้าแจ้งก็บ่ได้เบิดเลย
มักแบบนั้นแหละ เพราะว่าครบนะเฮ็ดได้
แต่ข้าวแต่ข้าวบ่แซนไปหาก้านก็เอาโคมรุ่นนี้แหละไป
อืมตัดหมด
แต่ว่าตัวสากมันบ่ได้เป็นแบบซี้นี่เขาเจ้าเฮ็ดมาใหม่ตัวสากมัน
ฉากเต็มเท่าไหร่ก็ไปสู่ข่าวหมดแล้ว
อืมโอ้อันนี้ล้นอันนี้น่ะ
พอได้อยู่จัก
ทนอยู่ บ่ได้ฮู้เพิ่นนี่นะ อาการหาเยือง ทนพี่น้องเนาะ บ้านบ่แสนเอิ้นไผโคมหำงัวได้
อันนี้นะ
เอ้ามันคือหำงัวแม่นบ่
<laughs>
<laughs> เด้เด้
เออ
โอ้บักหำงัวล่ะบ่ว่าซั่นโอ้ยไปดิ <laughs> ชอแจ้งโลดว่าซั่น
เออตาเบิ่งก็ ตาเบิ่ง
เสียบเบิ่งอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นโบกได้ทางหน้านี่ก็เนาะ อ๋อโตพี่น้องเอ้ย โบกแล้วทางหน้านี่ก็เนาะ โบกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อืม น้องไอ้พลเพิ่นบ่ได้ซอยมื้อนี้เนาะ อืม
นอนพักผ่อน
เอาโอ้แล้วจะข้างได้สร้างอันนี้ อันนี้อันนี้สาบมื้อนี้บ่นี่ก็
เมื่อวานนี่
ปาตัวไว้ดีเนาะ ว่านี่เฮ็ดตัวนี้แม่นบ่
โดย
อันนี้ก็ตัวนี้ อ่าแล้วก็ตัวนี้เนาะ
อันนี้ก็
มื้อมื้อนี่เนาะ มื้อก็มื้อนะเนาะ มื้อน่ะจะได้มื้ออื่นกับมื้อฮื้อ เพื่อเพื่อช้านะ เออ เออเออถือว่าไวอยู่พี่น้องเนาะ ไวอยู่ว่าแสนบ่เห็นว่าผู้สร้างเฮ็ดติเฮ็ดเฮ็ดติติผู้สิแล้ว <laughs> เข้าน้ำตั้งแต่เทื่อเนาะ
ครั้งรู้สึกว่าลุยเต็มที่เลยช่องมือนี่
เอ อบุกหนักเลยเนาะ
โดย
<laughs> เออคือว่าได้เฮ็ดไว้ก็แล้วไว้เนาะเวียกเฮาเองเด้พี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
อ่า อ่า
ไว้แล้วบอกไป
อืมไป ไวอยู่ไวอยู่
คือใกล้เคียงกันนะ
เนาะ อืม
ใกล้เคียไว้นี่ก็ดี
อ๋อ
สำบานสำเมืองอะไร
เออส่ำนี้แหละก็งามอยู่เนาะ
งาม
ส่ำนี้แหล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสิเอางามส่ำใดบ่ตุ
เออสำนี้แหละอืม
เออ
กว่าแล้วคือ ลังงานจะเช็ดจะเช็ดงานแล้ว
งามอยู่ส่ำนี้แหละเพิ่นก็ถือว่าสุดฝีมือเพิ่นแล้วนี่ก็ได้
แล้ว สุดชีมือแล้ว
เนาะ หม้องใดมันบ่งามบ่ตุก็เฮ็ดเอาเองบาดนี้
งามคักแล้ว
เออถ้าว่าหม้องใดยังบ่คักบ่แน่ก็ จัดการเลย
จะได้จะได้ก็ว่าว่าจะได้ว่าเออเรื่องควายจะติเอาด้วยบนใดว่าจังบันแล้วแล้วว่าจะติใช่ตีหันนี่หันเลยโอ้ ว่ามันเสียเงิน จะได้บอกไก่
เออทางหน้าเพิ่นก็โบกเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
ถือว่าทั้ง อ่า มีแต่ว่าเอา เอาบานเอาหยังมาติดใส่ก็
อืม
งามบาดนี้
มึง มากินเสีย
อ่า คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ช่วยเพิ่นเอาโคมมาสากเข้าอยู่บ่ไฟ อ่าบ่ได้มีปลั๊กบ่นี่เสียบเป็นบ่แล้วเนาะ
ควรได้ซื้อ
มันเข้ามันเป็นบ่ได้มันเข้าแล้ว อ๋อมันเป็นไฟแดงๆอยู่ในนี่เนาะ นี่เด้ มีไฟแดงๆอยู่เนาะแมบๆแมบๆอยู่
ควรจะได้โค
ฮะ
ควรจะได้โค
สองแสนสี่ เขาลดให้ซื้อปกติก็สองแสนแปดอยู่ เขาลดให้ลดให้หลายเติบอยู่ <laughs> เขาจะลดให้หลายเติบอยู่ เขาจะเอาสองแสนสองแสนแปดเขาว่า เขาลดให้เจ้าเด้อว่าซั่น อ่ายังบ่ได้ต่อเพิ่นลดให้เนาะบางคนก็ได้ ใครอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่ะช่าง
อืม
มันยังอีกอันนี้
บำรุง
โอ้ได้เลย
บำรุง
บำรุงให้ไว
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เออบำรุงบ่
เอออ่ะ
เออ เออเตอ เออได้ยังไงชูสร้างกินมื้อนี้บ่ตุ
บ่มีหยังกิน
อ่าน้ำ
กินเขียนหน้าสองสามโต๊ะเช้านี่
บ่แซนบ่มาแล้วมื้อนี้กินโลดเนาะ
โอ้ย
ว่ากันหาว่าไปหาก้านจนแจ้งบ่ได้หยังได้บ่
แจ้งหันบ่ได้กินเลย
ไม่ได้เออ
โอ้ยมันก็โพดล้อกันว่าก็ได้ ไปหาจนแจ้งบ่ได้กินอยู่
เออ
อย่างน้อยก็ได้มาสู่สร้างกินจัก
โอ้ยหมอไผ่
คาบหนึงก็ยังใครอยู่ได้เฮ้ยบ่
โอ้ย หมอไผ่หมดก่อน หมอไผ่นี่
เฮ้ยมาบ่ได้มีแต่ว่าบ่ได้กินเลย
หมอไผ่ชากเต็มก็ยังหมดโอ้ยอะไรเนี่ยตาย
โอ้ย เออ
ถ้าฝนตกบ่แห้งอยู่เพิ่นว่า ฝนตกสู่ข้าวแห้งแต่ข้าเฮือนนี่ได้ไปผูก
หาไปได้มีหยังก็กินไปลูกผักลูกมีไปนำมาได้เฮ้ยเนาะ
อืม อืม เออกินไปซั่นแหละ
เออ บัดแซ่บบัดบ่แซ่บบัดจ้ำแจ่วบัดบ่จ้ำแจ่วได้เฮ้ยเนาะได้กินก็ได้ <laughs> เออ เอ้ยเนาะ เออน้ำก็สิเบิดเลยมื้อจังเอามา
เออ
บอกก็เด้บอกอันยังเหลือซำนี้บ่
เออเออเนี่ยค่อยตั้งชุด
ก่อเบิ่งเด้อบ่ได้เด้อ
ตั้งกลางเลยเนาะ
เออ
ใช่
จังจะได้รู้ว่ามันมันบ่พอส่ำใดนะ
กะบังเลยที่พ่อบอก
อ๋อ
พ่อบอก
อันมันบ่แตก
บ่
บอกพ่อ
เดี๋ยวคันคันใดพร้อมเด้
แกะบ่ออก
เขาบอกแก้บอกเลยลูกเออ
แกะบ่ออกช่วงมันแตก
แก้บอกคือมันแตก
มันติดกันโพดบ่
เออ
เออเฮาทับเฮาทุบๆๆๆๆไว้จ้ะ
สักเลย
แบบนั้นก็บ่ออก
มันเปียกโพดบ่จักเนาะ
ควายใช้หนามบ่
นั่นแหละจึงแตกหลายตอนเดิม
เออแบบว่ามัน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 คู่อยู่หั่นมันติดกันโพดเนาะ
เออ
อืม
มันต้องเอาเนี่ยไปเปนะตอกตอกลงไปใส่
อ่าตอกอารมณ์กับบ่
มีดตอกก็บ่บ่นั่นบ่
อืม
เออมันเป็นได้ไดเนาะ
จ้ะ
ลองดู
แต่เก่านี่เฮาเฮานั่นซิมันก็
เออแต่เก่าเขาเคาะเคาะเคาะออก
ก็ออกเลยเนาะ บ่มัน
นี่เห็นบ่นี่นี่เห็นบ่
มันเป็นน้ำเขาเฮ็ดแหน่จ้ะ
เฮ้ยบ่เป็นเบิ่ง
เขาเปียกโพด
ไล่พาพอตูนี่จนจะแควว่างเลย
ดูโอ้ตายแล้วแค่ผ่าขอเช็ดได้ก็หดตัว
<laughs> พันเลย
อืม
มันติดกัน โอ้ยบ่ได้ดอกอันนี้
เอาค้อนเอาค้อน
อืม
เอา
นี่ฮะ
เอาเอามีดขี้เมี่ยงอะเด้มา เอามีดเมี่ยงๆอะมาเจาะอ่า
มันใช้ มีดตัวนั้นฮะ
ไม่นี่
เอามีดบ่ใช้เด้อมันสิมันสิ
มีดแตกบ่
อืม
มีดเฮาใช้มันสิเสียคมไปสิได้บ่ตุ เอามีดตัวเฮาบ่ใช้
เออนี่มียังใส่อยู่กู
เออ
ตอกก็บ่ออก
อ่า
อันนั้นแล้วมันจะแตกฮะ
มันบ่ตู้มีดใช้อยู่นะบ่ตู้
ว่าลองลองบ่ดู
ลองก็เอาเอามีดขี้เมี่ยงพุ่นมา
บ่ลอก เออ
บ่ได้เลย เลยมี
ลึกแท้เนาะ
เออ แล้วก็เคาะมันแตกฮะ
เออ บ่ตอนเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเหยียบน่ะมันมันเปียกโพดบ่มันเปียกแล้วมันติดกันโพดเนาะ
มันที่แม่นยังมันติดครับ
เออที่แม่นมันนั่นละ
เออ มันเป็นน้ำบล็อกเขาบ่ซะ
เป็นบล็อกเขาเนี่ยละ แล้วเขาเหยียบมันติดโผดเนาะ
หาแข็งหาแข็งอยู่บล็อกนี่เนาะ อ่า อากาศร้อนหลายพี่น้องเนาะช่างเพิ่นก็เข้าน้ำตั้งแต่เทื่อแล้วว่าซั่น <laughs> เอ้ยเนาะ สิขึ้นทางเทิงสิขึ้นทางฟ้านี่บัดนี้เนาะ เข้ามาเฮ็ดทางในว่า มันอ้าวเนาะ <laughs> เออเนาะร้อนบัดนี้ อยู่นอกร้อนแบบมีลมเด้เนาะ เป็นพวกบานพวกหยังนี่ก็ว่าแซนไปเบิ่งมาแล้วพี่น้องเนาะ มีแต่ว่าให้ช่างเพิ่นโบกแล้วมื้อใดก็เทพื้นซะก่อนจัง จังติดบานเนาะ มันจัง เบิ่งง่ายพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิแล้วได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อาจสิได้ ขอตัวไปก่อนเนาะขอตัวจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางขึ้นมา อัปเดตเบิ่งเรือนชานของทาง ลุงโจยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าใกล้สิแล้วแล้วเนาะ อ่ามื้ออื่นก็อยู่อีกก่อนพี่น้องตอนแรกว่าสิบ่อยู่นั่นแหละก็สิกลับแหละมื้อนี้นะพอดีว่าโอ้แหละงานเวียกงานเรายังไปบ่ฮอดบ่ถึงก็อยู่ก่อน มื้ออื่นสิเข้าไปแต่เช้าเนาะมื้อนี้มันค่ำก่อนนะคันว่าเข้าไปก็มันสิ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังมันก็สิค่ำก่อนหั้นนะ เอาไว้มื้อมื้ออื่นบ่ใช่สิแล่นเข้าไปแต่เช้าเดี๋ยวปะไว้เรือนลุงโจยก่อนเตียงนี่เนาะกับสังกะสีพี่น้องเอ้ยก็เป็น อ่าเดี๋ยวว่าฉันสิแจ้งเพิ่มเติมอีกเนาะว่า ที่ไปที่มาจั่งใดเนาะเตียงเรื่องสังกะสีนำแน่นะ เดี๋ยวมื้อเราเข้าไปหาเพิ่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณทาง แม่เพชรหลายๆเนาะที่ว่าได้ช่วยๆเข้ามาเฮือนชานของทางลุงโจย เนาะใกล้สิได้สิทั่วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวไปก่อนแสดงว่าฝนตกแรงอยู่ทางบ้านเพิ่นนี่ก็เนาะ อ๋อโธ่เอาพี่น้องเนาะลำลาไปก่อนแล้วสำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ